สหกรณ์การเกษตรหนองหงส์ จำกัด ข้าวหอมมะลิจากชาวสหกรณ์การเกษตรหนองหงส์นั้น มีคุณสมบัติที่หอม นุ่ม และมีรสชาติที่กลมกล่อม สามารถหุงทานได้โดยไม่ต้องล้างน้ำบ่อย และยังไร้สารกันมอด ที่มีคุณสมบัติดังกล่าวนี้ เป็นเพราะสหกรณ์นั้นได้รับมาจากชาวเกษตรกรโดยตรง ไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางแต่อย่างใด จึงทำให้ปลอดภัยไร้สารเคมี ทางเราอยากให้คนไทยหลายคนได้รู้จักข้าวหอมมะลิหนองหงส์มากยิ่งขึ้น โดยการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ ณ ตอนนี้เป็นเพียงถุงซีลสุญญากาศที่มีฉลากธรรมดา ทางเราจึงได้ออกไอเดียที่มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่า ลดการเสียดสี สามารถเป็นของฝากได้ และยังดึงดูดลูกค้าได้อีกด้วย ทั้งนี้ทางเรายังได้นำเสนอโลโก้ที่มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นมาให้ชมอีกด้วย ปัจจุบันข้าวหอมมะลิหนองหงส์มีการวางจำหน่ายที่หน้าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตการเกษตรหนองหงส์ และมีเพียงเพจเฟซบุ๊กเพียงเท่านั้น ทางเราจึงอยากสนับสนุนการทำสื่อออนไลน์ให้มากยิ่งขึ้น ทั้งในเรื่องของการถ่ายรูปภาพ นำเสนอสินค้าให้มีความสวยงาม การยิงแอดสื่อโฆษณา การเพิ่มช่องทางขายทาง Shopee Lazada การทำคอนเทนต์ให้ความรู้บน YouTube และการจัดโปรโมชั่นต่างๆให้น่าดึงดูด เราไม่เพียงแต่สนับสนุนทางด้านออนไลน์เพียงเท่านั้น แต่ทางด้านออฟไลน์นั้น เราอยากได้นำเสนอการออกบูธ เพื่อเป็นการสร้างความคุ้นเคยคุ้นชินให้กับลูกค้าให้ได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้น ทีมชิปกับเดลต้องขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ชิปกับเดลนี่สองพี่น้องขายของในคลอง ในก็มีแต่ถั่วดีๆเพิ่งเด็ดสดๆมากินให้หมด